ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับสุขประเสริฐเซอร์วิสนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะฮะสำหรับที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องแอร์บ้าน ซึ่งเป็นแอร์บ้านแบบธรรมดา หรือที่เราเรียกว่าแบบ Fix-Speed นะฮะ แน่นอนครับ เมื่อถึงหน้าร้อนทีไรแอร์เราก็มีปัญหาทุกที อันนี้ส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนน้อยก็อาจจะไม่เป็นไร และคราวนี้เนี่ย พอแอร์เสียหรือแอร์มีปัญหาขึ้นมา เราก็ต้องตามช่างถูกไหมครับ แล้วแน่นอนครับช่างหน้าร้อนวิ่งกันให้เกือบจะหัวชนกันนะครับ อาจจะบริการไม่ทันใจนะเพราะฉะนั้นเราลองสละเวลาสักหน่อยหนึ่งมาศึกษานะครับเกี่ยวกับแอร์ Fix-Speed ว่ามันเป็นยังไง มันมีอะไร ตรงไหนเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวในเรียกว่าอะไร ตัวนอกเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วตัวในมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง เราจะศึกษาพวกนี้ไปเป็นตอนๆนะครับ ตอนละไม่เกิน 15 นาทีนะซึ่งคิดว่าเป็นเวลาที่พอเหมาะนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพูดมากเกินไปนะฮะ แต่อยากบอกให้รู้ไว้ว่าการที่เราศึกษาเนี่ยเรานำไปใช้ประโยชน์เพื่อตัวเราไปแก้ไขไป DIY อย่านำความรู้พวกนี้ไปบลัฟกับช่างนะครับ เพียงแค่ขอให้ไปคุยกับช่างให้รู้เรื่องนะฮะเพื่อให้ความเข้าใจเนี่ยมันตรงกัน บางท่านพอรู้แล้ว ก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปเกทับกับช่างอะไรพวกนี้อันนี้ไม่สมควรนะครับนะฮะเดี๋ยวช่างทั้งหลายเนี่ยจะมาเหม็นขี้หน้าผมอีกซะเปล่าๆนะครับ อันนี้ขอไว้ด้วยความเคารพนะฮะเรามาว่ากัน ในคลิปนี้นะเราจะพูดถึงว่าเรารู้จักแอร์ของเราดีแค่ไหนนะครับแอร์ที่คุณใช้เนี่ยคุณรู้หรือยังว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะเราจะเริ่มต้นแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นตรงที่ว่า แอร์บ้านเราเนี่ยจริงๆมันมีหลายแบบหลายอย่างนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างที่เอามาให้เป็นกรณีศึกษาเนี่ย ก็มีอยู่2แบบ นั่นก็คือแบบติดผนัง นะครับหรือ Wall-Type ที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะฮะติดผนัง นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบตั้งได้แขวนได้ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะตั้งพื้นหรือจะแขวน ขึ้น บนฝ้าก็ได้นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาศึกษา2แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เราดูก่อนนะครับแอร์ติดผนังหรือแอร์ตั้งได้แขวนได้ หรือแอร์ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะแบ่ง นะฮะ เขาจะเรียกแอร์แบบนี้ว่าแอร์ แบบส่งลมเย็นนะฮะมีการแยกส่วนระหว่างตัวในกับตัวนอกหรือที่เราเรียกว่า คอยล์ร้อนกับคอยล์เย็น นะเพราะฉะนั้น เรามาดูพื้นฐานของเขาก่อนว่าเขาทำงาน ยังไง นะเรายังไม่พูดถึงรายละเอียดนะครับเราดูก่อนว่าพื้นฐานของแอร์เนี่ย มันทำงานยังไงนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าแอร์เนี่ย แยกออกเป็น2ส่วน ใช่ไหมครับตัวหนึ่งคอยล์ร้อนหรือตัวนอกจะติดตั้งอยู่ภายนอกบ้านหรือภายนอกอาคาร อันนั้นเราเรียกคอยล์ร้อน นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับหรืออยู่ในอาคาร เราเรียกตัวนั้นว่าคอยล์เย็น นะหรือตัวใน ถ้าเป็นทางการเขาก็จะเรียกว่าหน่วยภายใน นะฮะถ้าเป็นตัวนอกเขาก็จะเรียกว่าหน่วยภายนอก เวลาเราไปอบรมเนี่ยเราจะได้ยินเขาบอกพวกนี้นะอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกตัวในตัวนอกหรือคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเป็นอันเข้าใจกันนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเข้าสู่ตัวคอยล์ร้อนนะครับหรือตัวนอก แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยเรามาทำความเข้าใจนิดนึงว่า ในระบบทำความเย็นเนี่ยมีเรื่องสำคัญอยู่3อย่าง นั่นก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ทางไฟฟ้านะครับอย่างเช่นมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ พัดลมระบายความร้อนนะครับ magnetic นะ cap run ทั้งพัดลมทั้งของคอมเพรสเซอร์ นะครับ จากนั้นก็จะเป็นของเรื่องของระบบท่อหรือระบบทำความเย็นนั่นก็คือมีแผงคอยล์ร้อน นะครับมี cap tube นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของน้ำยาหรือสารทำความเย็นนะแล้วแต่ครับคุณก็ต้องดูว่าแอร์ของคุณเนี่ย ใช้สารทำความเย็นหรือน้ำยาเบอร์อะไรนะครับแอร์เก่าหน่อยก็ R22 หรือ R22 นะครับ จากนั้นถ้าเป็น Inverter ที่เริ่มแรกเข้ามาเนี่ยก็จะมาพร้อมๆกับ R410 นะครับซึ่งน้ำยา R410 ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำยาผสมระหว่าง R125 กับ R32 อย่างละครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเติมน้ำยาของแอร์ที่เป็น 410 เนี่ยคุณก็จะต้องคว่ำถังเติม นะให้มันออกไปเป็นของเหลวเข้าระบบนะรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะในตอนหลัง โอเคนะครับ จากนั้นจาก 410 ก็มาเป็น R32 นะฮะหลายท่านก็คงแปลกใจว่าเอาแล้วทำไมไม่ใช้ 32 ตั้งแต่ทีแรก นะครับเรื่องนี้เราก็จะไปคุยกันทีหลังเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ อันนี้เราก็มาดูคอยล์ร้อน นะฮะ แน่นอน ที่คอยล์ร้อน ก็จะมี นะเราก็จะแบ่งเป็นเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้ากับเรื่องของระบบท่อ แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ทางไฟฟ้าหรือวงจรทางไฟฟ้ากันก่อนนะครับ วงจรไฟฟ้าของตัวนอกคอยล์ร้อนนะครับหรือ outdoor unit เนี่ย มันจะประกอบด้วย มอเตอร์ นะครับคอมเพรสเซอร์ กับมอเตอร์ระบายความร้อนซึ่งแน่นอนครับถ้าเราเห็นในวงจรเราก็จะรู้สำหรับคนที่อ่านวงจรออกนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันประกอบด้วยวงจรมอเตอร์2ตัว นะครับแล้วก็ต่อขนานกันไปรับไฟ 220 โวลต์จากตัวในนะครับหรือคอยล์เย็น นะซึ่งจะส่ง 220 ออกมา จะส่งอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันทีละขั้นตอนนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนว่า เวลาเราเปิดคอยล์ร้อนออกมาเราก็จะเห็นว่า คอมเพรสเซอร์นะครับอย่างแรกเราจะเห็นมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ กับมอเตอร์ระบายความร้อน ไอ้คอมเพรสเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียกคอมเพรสเซอร์อย่างเดียวนะฮะแต่จริงๆแล้วเราควรจะต้องเรียกว่า มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เพราะว่าในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีมอเตอร์คอยไปขับ นะครับให้ส่วนกลไก ที่เป็น คอมแบบโรตารี่เนี่ยทำงาน นะถ้าเป็นลูกสูบก็ให้ลูกสูบทำงาน จะมีกระบวนการการอัดการดูดน้ำยาและอัดออกไปเข้าระบบ นะฮะ ตรงนี้นะครับ วงจรก็คือง่ายๆเลยเราเปิดมาเราก็จะเห็นนะครับถ้าดูในวิดีโอ คุณเปิดมาคุณจะเห็นว่าที่คอยล์ร้อน นะฮะ นอกจากมอเตอร์คอมเพรสเซอร์กับพัดลมระบายความร้อนแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็น cap run 2ตัว ตัวหนึ่งเป็นของ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ ตัวหนึ่งเป็นของพัดลมระบายอากาศนะครับนะ และที่คุณจะเห็นอีกก็คือในบางตัวของคอยล์ร้อนเนี่ย นะก็จะมี magnetic connector นะแต่สำหรับ สำหรับแอร์ Wall-Type นะครับในแอร์ Wall-Type เนี่ยคุณจะเห็น แม็กเงียบ นะหรือแม็กตัวเล็กๆนะเป็นแม็ก มิตซูก็อย่างหนึ่ง ไดกินก็อย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นแอร์แบบตั้งได้แขวนได้เนี่ยคุณก็จะเห็นเป็นลักษณะของ Magnetic Contactor นะครับตามในรูป นะดูก่อน นะให้เข้าใจ คราวนี้อาการที่จะเสียสำหรับเจ้าคอยล์ร้อน นะครับ เอาพูดถึงในเรื่องของระบบไฟฟ้าก่อนนะครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องระบบท่อ นะอาการเสียก็คือ สตาร์ทไม่ออก นะคอมสตาร์ทไม่ออก เพราะอะไร เรามาดูกันตรงนี้นะครับเราต้องพูดถึงตรงนี้ เพราะว่าถ้าไม่พูดถึงตรงนี้เนี่ยคุณจะไม่เข้าใจ นะมันเป็นพื้นฐานของ เรื่องของมอเตอร์ เมื่อคุณศึกษาแล้วเนี่ยเมื่อเราศึกษาแล้วเราจะเข้าใจว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ย เพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนั้น นะเราจะร้องอ๋อทันทีนะเพราะฉะนั้น เราจะไปคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับพื้นฐานมอเตอร์ในตอนถัดไปอย่างละเอียดนะครับเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่านทุกทุกท่านทุกๆคนตลอดไป พบกันตอนหน้าครับสวัสดี